ดาวเทียมสหรัฐนะคะไปตรวจเจอโดรนความเร็วเหนือเสียง WZ8 ของจีนเนี่ยนะคะ ก็เป็นรายงานจากสื่อ Defense News ของสหรัฐนะคะ แล้วก็สื่อ South China Morning Post ก็เอามาลงด้วยล่ะค่ะ ก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงโดรนสายส่องของจีนเนี่ยนะคะ ที่มีความเร็วเหนือเสียงค่ะ จอดอยู่นอกโรงเก็บเครื่องบินที่สร้างขึ้นมาใหม่1ใน2แห่งของฐานทัพอากาศลู่อันของจีนนั่นเองนะคะโดรนอันนี้ค่ะเป็นโดรนสายส่องความเร็วเหนือเสียงนะคะ ซึ่งตามเอกสารนี้ก็มีรายงานว่าโดรน WZ8 เนี่ยนะคะมีความเร็วถึง3มัคค่ะ ซึ่งเป็น 3 เท่าของความเร็วเสียงนะคะ ซึ่งจะสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนี้ได้ที่ระดับความสูง 100,000 ฟุต หรือว่า 30 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะเจ้าสิ่งนี้นะคะจอดอยู่ที่ฐานทัพอากาศนอกชายฝั่งตะวันออกของจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ แล้วก็เคยเห็นไปส่องๆอยู่แถวไต้หวันกับเกาหลีใต้ด้วยนะคะ โดรนเองมีความจำเป็นในการฝึกซ้อมสำหรับจีนในประเด็นของไต้หวันอย่างมากทีเดียวล่ะค่ะ โดย PLA เองนะคะก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของโดรนในการฝึกซ้อม โดยตระหนักถึงความสำคัญในการตรวจตรานะคะ การปฏิบัติต่างๆ ก็มีรายงานด้วยนะคะ ว่าเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยไต้หวันเองก็เห็นเจ้าโดรนตัวนี้นะคะ บินอยู่รอบๆเกาะด้วยเช่นเดียวกันล่ะค่ะทั้งนี้แล้วนะคะ WZ8 เนี่ยก็เคยออกมาจัดแสดงต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในขบวนพาเหรดวันชาติของจีนที่กรุงปักกิ่งเนี่ยนะคะ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 2019 แล้วล่ะค่ะ ก็เป็นสายส่องลาดตระเวนระดับสูงแล้วก็ความเร็วสูงด้วยนะคะ ก็ยังเคยไปจัดแสดงที่งาน Air Show China ที่เมืองจูไห่เมื่อปี 2021 ด้วยค่ะ โดยจะนำไปประจำการในกองทัพอากาศของ PLA ด้วยนะคะ ก็ตามสื่อของรัฐเนี่ยของจีนเนี่ยก็รายงานว่ามีความสามารถในการลาดตระเวนขั้นสูงนะคะ แล้วก็สามารถประเมินสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความทันสมัยของเจ้าโดรนตัวนี้ล่ะค่ะ